สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ The Crystal วรันดานะครับ ฟินมาก วันนี้เราจะมากินเนื้อสุดพิเศษของร้าน Red Marble ซึ่งเขาบอกว่าร้านเนี้ยเจ้าของร้านเนี่ยเป็นคนที่รักเนื้อมากๆเว้ย แล้วเขาอะไปซื้อเนื้อจากแบบต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยมาขายในราคาที่มันต่ำกว่าในซูเปอร์ ที่สำคัญนะเขาบอกว่าเขาแยกราคาปรุงกับราคาเนื้อออกจากกัน กินแต่ละเมนูก็จะต่างกันไงแล้วราคามันจะถูกลงเว้ย วันนี้เราก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ เรามากับผู้หญิงสาวที่หายตัวไปนาน วิริดา สวัสดีวิริดาครับ ขอเปิดตัวแบบแต่ก่อนนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน
แต่เดี๋ยวเราไปกินสเต็กกันนะร้าน Red Marble ว่าแต่อยู่ร้านไหนวะ ถึงแล้วนะครับร้าน Red Marble ก็จะอยู่ใกล้ๆเนี่ยโซนเด็ก เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าว่าเขามีเนื้ออะไรบ้างนะครับ บางทีกินเนื้อนี่คือไม่ได้แยกเลยอะ <laughs> กินมั่วมาตลอดเลยแต่ว่าที่นี่คือแบบโอ้โห
ครับ striploin ก็จะมีมันอยู่ด้านบนนะครับ
มีเยอะมาก
แต่ส่วน ribeye เนี่ยจะมีมันแทรกอยู่ตรงกลาง
นี่คือมุมภาคจากตากล้องอีกแล้วนะครับ นี่คือรูปของเนื้อวัวนะครับเขาจะมีบอกว่าตรงนี้คือส่วนของเนื้อวัวตรงนี้คือส่วนของสันนอกสันใน เนื้อเล็มบลาบลาบลาบานะครับ คือทางร้านก็จะมีให้เราเลือกเลยว่าเราจะอยากได้เนื้อแบบไหน ความสุกที่เท่าไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ แบบ rare medium rare well well done ต่างๆ ทางร้านเขาก็จะจัดให้อย่างดีที่สุดนะครับว้าสุดยอด
คือวันนี้เดี๋ยวเขาจะมีไวน์กับค็อกเทลให้กินที่ดูหน้านี่กินเป็นหรือเปล่า <laughs> คือจริงๆแบบไม่ค่อยแบบเซียนเรื่องแอลกอฮอล์ถ้าเซียนเรื่องแอลกอฮอล์ต้องทางนู้น
อ๋อ
อ้าวใครวะ
ไม่ได้
<laughs> ชิม เดี๋ยวต่อจากนี้จะพูดลื่นมากนะครับเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะนี่แก้วเดียวก็ไปแล้วไง <laughs> สังเกตที่แก้วเวลาชนนี่มันจะต้องแบบกังวานก้อง ลอง งอเพราะว่าโอ้ยิ่งใหญ่มากเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะมีเชฟมาอธิบายนะครับว่าเมนูในวันนี้เราจะได้กินอะไรบ้างภูมิใจเสนอไหมฮะ
ครับ
<laughs> เชฟแบบครับ
เริ่มอย่างแรกเป็นซุปนะครับ เป็น onion soup คือซุปหัวหอม
ว้าวขนมปัง
ใช่
ครับแล้วก็เป็นหัวหอมแล้วก็มีชีส ชิมนะ หัวหอมมันอร่อยมากแล้วขนมปังก็นุ่มๆพอกินกับชีสมันแบบมันเข้ากันไปหมดอ่ะ ดีเป็นไงล่ะ
อื
ฟุ้งฟิง
ม มันแบบซึมเข้าไปหมดเลยอะ
เนาะเหมือนเวลาเราดูการ์ตูนน่ะการ์ตูนทำอาหารนะพอกินเข้าไปแล้วแบบคลื่นซัดแบบ <laughs> จะได้ความรู้สึกอย่างนั้นนะ
ตัวนี้เป็น chef salad ครับ ใส่ไข่ต้ม smoked salmon นะครับ แล้วก็เป็น mix salad แล้วก็เป็นเบคอนกรอบ เสิร์ฟกับ balsamic dressing นะครับ
อื้อหือ
ASMR
ความกรอบนี้อร่อยอ่ะจริงๆอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบกินผักเท่าไหร่เว้ยแต่กินอันนี้คือแบบกินได้เลยอ่ะไปนะฮะเป็นข้าวผัดที่แบ่งมันจากเนื้อวัวนะครับมาผัดให้เรากินนั่นเอง อืม <laughs> เป็นข้าวผัดกระเทียมที่หอมแล้วก็มันจะมีกลิ่นเนื้อเข้ามาเนาะ
ครับ
หอม อร่อย ต่อไปครับเนื้ออะไรดีอ่ะแนะนำอันไหนก่อนดีครับ
แนะนำให้กินตัว porterhouse ก่อนดีกว่า
อันนี้คือ Porterhouse
ใช่ในหนึ่งชิ้นเนี่ยซีกหนึ่งจะเป็นเนื้อสันนอกซีกหนึ่งจะเป็นเนื้อสันในครับ
เป็นแบ่งกลางโอ้โหน้ำจิ้มเยอะมากเลยจิ้มอันไหนก่อนดีเรามาเริ่มจากอันแรกเลย
ใช่ครับ
pepper ไทย
บอกเขาของก่อน
อ๋ออันนี้มันจะแบบ
หนึบหนึบหน่อยมีความหนึบหนึบหน่อยใช่
หนึบๆหน่อย ของพริกไทยคือมันไม่ได้จัดมาก
ครับ
ไหนชิมแจ่วหน่อยนี่เป็นน้ำจิ้มที่คุ้นเคย
ต้นขลัง
ยกสลัดออก
นุ่มกว่า
ครับ
เต็มปาก <laughs> จัดเข้าไปคำเดียวมาลองชิมอันนี้ดูบ้างซอสเห็ดนะครับ
ตอนเห็ดด้วย
อันนี้นิ่มมากเลยดีอ่ะ <laughs> นิ่มมากนุ่มแหลมนี่แหละเขาบอกว่าเป็นทีเด็ดบางคนชอบก็คือชอบไม่ชอบก็ไม่ชอบเพราะฉะนั้นนี่จะเป็นการลองของเราแนะนำให้จิ้มซอสไหนดีฮะ
เป็นบลูชีสก็ได้
บลูชีสว้าว ตื่นเต้นแล้วครับจังหวะนี้มาลุ้นกันครับทุกคน ถ้าชอบไหมนะ <laughs>
มีกลิ่นบลูชีส
กลิ่นแรมมันจะแบบคือรู้สึกได้เลยว่าแบบเนี่ยแหละกลิ่นแรม <laughs> แต่ที่แนะนำให้จิ้มอันนี้เพราะมันมีกลิ่นชีสช่วยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่กลิ่นแรมค่อนข้างแรงเนาะ
ได้นะ เดี๋ยวนะ
มันจะออกตอนหลัง
มันถ้ามันจะมาตอนหลังอะกลิ่นมันจะไม่คุ้นนิดนึงนะคะแต่ชอบที่ว่าเนื้อมันนุ่มดีอะ
ใช่แต่เนื้อมันนุ่มมาก
อืม
อ่ะหมดไปแล้วเนื้อของเราอันนี้คือ
นี่เป็น baked clam ไฮไลท์
หอย
หอยลายอบชีสอ๋อซึ่งเราจะกินกับขนมปัง
อบชีส บางกระเทียม
กระเทียม ว้าว กลิ่นหอยมัน
มีกลิ่นหอยขึ้นมา
กลิ่นหอยดีมากเลยอ่ะ โอ้ยอยากให้ทุกคนลองอ่ะจะอธิบายยังไงดีอ่ะแบบเหมือนโดนหอยตบหน้าโอ้ สปาเกตตี้แซลมอนครีมซอสมากับขนมปังเมื่อกี้เลย
ใช่ครับจะ
เน้นๆ ครีมแน่นมากกินเส้นเปล่าๆสิ คือแบบ
จะหมดแล้วเนี่ยดูดิ
คือมันยังนึกรสไม่ออกไงก็เลยแบบเรื่อยๆ <laughs> เป็นข้ออ้าง <laughs> ในการกินต่อ อันนี้เป็นของโปรดก๊อกก๊อกโอ้โห อันนี้คือน้ำตาล
ใช่ครับ
ที่ burn นะฮะ ว้าวชิม
กรอบยิ่งกว่า
กรอบที่สุดในบรรดาที่กินมาซัดสองแล้วยังไม่ทันบอกอะไรเลย ดีอ่ะเนื้อละมุนนุ่มหวานกำลังพอดีฮะสบายสบายค็อกเทล
อ่า มีตากิล่ามีน้ำเชอร์รี่น้ำเชื่อมแล้วก็ top โซดาครับ
ซากิล่าคืออะไรวะนักร้องหรือเปล่านั่นซากิล่าตึ้ง
ตะกิล่า เดอะเฟสหรือเปล่า
มโนว่ากินกับคนดูแล้วกัน รสมันสบายสบายมากเลยมันแบบ
ทานไปเรื่อยๆอาจจะไม่สบายก็ได้ครับ เพราะมันมีตากีล่าครับ
เพิ่งมาขำแน่ๆเผยทีนี้เมาแน่เลยเนี่ย
ครับ
นี่ก็เริ่มแล้วเนี่ยที่พูดมากๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะตั้งแต่วายแล้ว <laughs> ถ้าเกิดใครไม่กินเนาะก็มีนี่เลยเป็น
เวอร์จินโมจิโตะครับ
มะนาวสาระแหน่โซดา
น้ำตาลทรายแดงมีน้ำ ตาลทรายแดงข้างล่าง
แล้วก็ใช้น้ำตาลทรายแดงข้างล่าง
ใช่
พี่เขาส่งซิกมาว่ามีค็อกเทลอีกตัวหนึ่งไง เมาแล้วพี่
เมาก่อน
<laughs> ภูมิใจเสนอใช่ไหมฮะอันนี้
อ่าตัวนี้ภูมิใจเสนอของทางร้านเลย Suzy Q Cocktail ครับ Suzy Q ก็คือผู้หญิงที่อยู่ในวงล็อก ผู้หญิงคนนี้จะสวยมากเผ็ดร้อนแล้วก็
สวยเผ็ดร้อน
ใช่แล้วก็ชุ่มฉ่ำ
เอาละต้องมาลองชิมแล้วว่าเผ็ดร้อนจริงๆป่ะเนี่ยแล้วดูมีพริกแห้งตกแต่งด้วย เชื่อแล้วว่าแบบ ร้อนจริง ครับ ร้อนคอเลย <laughs> โอเคเราก็กินกันหมดแล้วนะครับตอนนี้อิ่มมากอร่อยมากนะครับถ้าเกิดใครอยากมาลองนี่เรามีของมาแจกอีกแล้วนะครับใบละ500 บาทนะครับก็สามารถมากินกันได้นะครับที่ร้าน Red Marble Butchery นะครับผมคอมเมนต์ไว้ใต้ใน YouTube นี้เลยนะครับว่าอยากกินเมนูไหนที่สุดที่เรา review มาเนี่ยแล้วก็แคปที่ตัวเองคอมเมนต์นะครับไปเมนต์ในเพจของเราก็คือเพจนี้เลย ไปด้วยกันนะครับมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับอยากแจกจริงๆนะมาร่วมกินของอร่อยอร่อยจริงๆนะไปเล่นกันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ เอาไปเลย